โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Honkai Star Rail กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับวันนี้ครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้คุยกันเรื่อง shop 5 ดาว ที่โคตรจะสุดยอดกันไปแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เพื่อนๆ ผมมีข่าวอัปเดตที่สุดยอดยิ่งกว่า shop 5 ดาวด้วยครับ เพราะข่าวของวันนี้จะเป็นเรื่องแบนเนอร์สุ่ม gacha ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหานะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนฟังคลิปของผมเนี่ยเข้าใจตรงกันก่อน คือสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ มันยังไม่มีประกาศออกมาจากทาง Official เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเชื่อ 100%นะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ทีมงานเขาอาจจะมีการตัดสินใจปรับเปลี่ยนอีกครั้ง ก่อนที่จะเอาเข้าเซิร์ฟของจริงนะครับ หรืออาจจะไม่เอาเข้าเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ก็หลังจากที่เข้าใจตรงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้กันเลยดีกว่า ก็ในส่วนของ shop 5 ดาวที่ผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับสำหรับใครที่พลาดเดี๋ยวผมขอสรุปสั้นๆอีกรอบหนึ่งก่อนละกัน ส่วนใครที่อยากจะดูเต็มๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถย้อนไปดูในช่องของผมได้นะครับ โดยล่าสุดนะครับเขามีข้อมูลหลุดมาว่าทีมงานเนี่ยเขาจะมีการอัปเดตเพิ่มไอเทมแบบใหม่ ที่ไว้ใช้ซื้อของร้านค้าที่กำลังจะเพิ่มเข้ามานะครับ โดยของที่ว่าเนี่ยก็คือตัวละคร limited 5 ดาวเพื่อนๆ โดยเราจะสามารถได้รับไอเทมที่ว่าจาก 3 วิธีครับ วิธีแรกจะได้รับหลังจากที่เราปลดตัวละครตัน E6 นะครับ แล้วได้ตัวละครซ้ำ อันนี้เนี่ยคือวิธีที่1นะ ซึ่งวิธีนี้ก็อาจจะค่อนข้างยากกับผู้เล่นหลายๆคนนะครับ แต่อย่าลืมตัวละครจากตู้ standard ยิ่งเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่จะตัน E6 เนี่ยมันมีอยู่แล้วเพื่อนๆ คนที่เป็นสายฟรีก็มีโอกาสได้รับเหมือนกัน เพียงแต่อาจจะต้องใช้ดวงแล้วก็ใช้เวลามากกว่าเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 จะมีโอกาสได้จากการเคลียร์อีเวนต์ในเกมครับ ซึ่งอีเวนต์ที่ว่าเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ทุกอีเวนต์นะ น่าจะต้องเป็นอีเวนต์พิเศษนะครับ เพราะว่าของดีระดับนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้มีแจกบ่อยๆนะ แล้วก็อย่างที่ 3 ครับ เราจะสามารถได้รับหลังจากเคลียร์เนื้อเรื่องหลักนะครับ และนอกจากนี้มันก็ยังมีไอเทมอีกแบบหนึ่งด้วยครับ ซึ่งอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราจะได้รับจาก Battle Pass เพื่อนๆ หรือว่า BP นะครับ แล้วถ้าเราเก็บไอเทมชิ้นนี้ครบ 4 อัน เราจะสามารถนำไปแลก Lightcone ตัวละคร limited ที่กำหนดไว้ได้นะ ก็สำหรับในส่วนของข้อมูลนี้นะครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องของผมแล้ว ก็น่าจะรู้กันไปแล้วนะ แต่ข้อมูลวันนี้เพื่อนๆที่จะสร้างความตื่นเต้นเป็นอย่างมากนะครับ ผมบอกเลยใครฟังก็ต้องตื่นเต้นนะ เพราะมันจะมีการปรับเปลี่ยนแบนเนอร์ limited แบบใหม่ครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมใช้คำถูกหรือเปล่านะ แต่ผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแหละจากที่ผมอธิบายนะครับ คือจากเดิมตู้ limited การันตีหน้าตู้เนี่ยโอกาสมันจะเป็น 50-50 ใช่ป่ะ ก็คือจะมีโอกาส 50% ที่จะออกตัวละครหน้าตู้นะครับ แล้วก็อีก 50% เราจะได้ตัวละครจากตู้ standard ที่จะ fix ไว้ว่ามีอยู่ 7 ตัว ก็จะเป็นลุงเวลนะครับ โบเนีย ฮิเมโกะ ไปหลู ยางชิง คาร่า แล้วก็เจผาใช่ป่ะครับ แต่ว่าหลังจาก patch 3.2 เพื่อนๆ ข่าวที่หลุดออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเราจะสามารถปรับแต่งกลุ่มตัวละครหลุด rate ได้ครับ ใช่ ตัวละครหลุด rate เพื่อนๆหรือว่าแก๊ง standard ที่เป็นตัวเริ่มต้นในตู้ถาวรที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นะเราจะสามารถเลือกตัวละครที่ต้องการมาใส่ในกลุ่มตัวละครที่หลุด rate ได้ครับสมมุติพอ patch 3.2 มาตู้น้องข้าวนะอันนี้คือตู้น้องข้าวมันจะมีปุ่มนะครับให้เพื่อนๆกดให้เราสามารถเลือก7ตัวละครเข้ากลุ่มตัวละครที่จะหลุด rate ได้นะครับตามภาพเลยนะโดยเริ่มมา setup มันก็จะเป็นแบบเดิมครับตัวละคร7ตัวที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นตัว starter หมดเลยจะมีเป็นฮิเมโกะนะครับลุงเวลโบรเนียเจพาด คาร่าหยานชิงแล้วก็ไปหลูนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการตัว standard ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นตัวละครตามที่เราต้องการได้นะสำหรับข้อจำกัดในการปรับเปลี่ยนเนี่ยตรงนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะที่รู้คร่าวๆมาคือรู้แค่ระบบภาพรวมเฉยๆนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยไม่อยากได้ลุงเวลนะครับผมก็เปลี่ยนเอาเป็นเอเวอร์เจลีนแทนนะครับแล้วก็น้องคาร่าผมตันไปแล้วผมก็เลยเปลี่ยนเป็นไปนอนนะครับนอกจากนี้ผมก็อยากได้ทีม DoT ด้วยน้องไปหลูผมน่าจะไม่ได้ใช้ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นแบ็กสวอนนะครับพอผม set up ได้แบบนี้ปุ๊บแล้วผมไปสุ่มตู้ gacha พอมันหลุด rate เนี่ยตัวละครที่จะได้เนี่ยมันก็จะเป็น1ใน7ตัวที่ผม set up ไว้ตรงนี้เพื่อนๆพอจะนึกภาพออกว่าบอกเลยว่าถ้าทีมงานเขาปรับแบบนี้จริงนะครับผมว่าระบบสุ่ม gacha เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมมากนะแล้วก็ปัญหาที่ผู้เล่นเนี่ยมีแต่ตัวละครไอดอลอน E0 นะครับผมบอกเลยว่าหมดไปแน่นอนเพราะต่อให้เราหลุด rate ตัวหน้าตู้ใช่ป่ะอนาคตถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็ยังได้ตัวละครตัวอื่นนะครับที่แบบอาจจะเป็นตัวที่เราต้องการปลดไอดอลอนเพิ่มก็ได้นะอ๋อใช่แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นเพื่อนๆเขาบอกว่าไอ้ระบบแบบใหม่นี้เนี่ยไม่ได้ใช้แค่ตู้ตัวละครเท่านั้นนะครับตู้ Lightcone หรือว่า LC เนี่ยเขาก็จะปรับใช้ด้วยนะสำหรับข้อมูลที่มาเนี่ยมันก็มีทั้งหมดเพียงเท่านี้เพื่อนๆแต่เอาจริงๆผมก็ลองมาคิดดูนะถ้าทีมงานเขาปรับแบบนี้ถาวรเลยเนี่ยมันจะดูเวอร์เกินไปหรือเปล่า <laughs> ผมรู้สึกว่ามันเวอร์เกินไปนะหรือว่าระบบ banner แบบใหม่เนี่ยทีมงานเขาอาจจะไม่ได้แบบอยู่ถาวรก็ได้นะอาจจะอยู่เป็นช่วงเวลานะครับแบบช่วงเวลาครบรอบ anniversary ปีใหม่อะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีออกมานะครับก็สุดท้ายนะครับคิดว่ายังไงกันบ้างครับกับระบบแบนเนอร์แบบใหม่นี้นะครับถ้าตัวเกมเขามีการปรับตามข้อมูลที่หลุดออกมาแบบนี้จริงยังไงก็ลองเขียนแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้เลยนะส่วนผมบอกเลยว่าโคตรดีเพื่อนๆข่าววันก่อนเนี่ยว่าดีแล้วนะครับข่าววันนี้เนี่ยโคตรดีโคตรๆนะและผมก็หวังว่าข่าวนี้เนี่ยทีมงานคงไม่ได้เตรียมเอามาเซอร์ไพรส์เราวันเมษาโกหกเรามั้ง <laughs> ถ้าทีมงานเขาเตรียมมาหลอกวันเมษาโกหกมันก็จะดูโหดร้ายไปหน่อยนะครับอ่ะก็สุดท้ายดีนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตเกม Honkai Star Rail หรือว่ารางดาวก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตคืบหน้าเดี๋ยวผมก็จะรีบทำมาบอกเพื่อนๆกันเลยนะครับอ๋อใช่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมลงคลิปมันก็จะไม่เตือนเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
風の音時を閉じ込めてシャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be